วิตามินใจ เติมวิตามินให้จิตใจในทุกๆวัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไมค์กลับมาพบกับพี่ชัยแล้วนะคะ ในรายการวิตามินใจ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อืมน่าสนใจมากเลยค่ะ เกี่ยวกับราชทัณฑ์ของนอร์เวย์ที่เออมันแตกต่างจากที่เราคุ้นเคยมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องไมค์สวัสดีผู้ฟังทุกคนครับ ใช่เลย พี่ว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจมากนะ เพราะเอ่อมันท้าทายความคิดเดิมๆของเราเกี่ยวกับคุก พี่เคยอ่านบทความหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว เกี่ยวกับเรือนจำที่ชื่อว่าแบสทอยในนอร์เวย์ที่เขาเรียกกันว่าเรือนจำที่มีความเป็นมนุษย์ที่สุดในโลก
อ้าว มีความเป็นมนุษย์ที่สุดในโลกเลยเหรอคะพี่ชัย แล้วมันมีความเป็นมนุษย์ยังไงคะ
เอาเป็นว่าถ้าน้องไมค์ไม่รู้ว่าที่นั่นเป็นคุก น้องไมค์อาจจะคิดว่าเป็นเอ่อรีสอร์ทหรือหมู่บ้านเล็กๆ ก็ได้นะ นักโทษที่นั่นมีบ้านพักส่วนตัวเหมือนอพาร์ตเมนต์ มีห้องน้ำในตัว มีทีวี มีหน้าต่างที่มองเห็นธรรมชาติ
เอ๊ะ จริงเหรอคะ ไม่อืมไม่นึกถึงคุกที่เราเห็นในหนังเลย มันต่างกันมากเลยนะคะ แต่พี่ชัยไม่สงสัยว่าถ้าคุกสบายขนาดนี้ มันจะไม่ทำให้คนอยากทำผิดเพิ่มเหรอคะ
นี่แหละครับคำถามที่หลายคนสงสัย แต่เอ่อผลลัพธ์มันน่าสนใจมากนะ อัตราการกระทำผิดซ้ำของนอร์เวย์อยู่ที่แค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน สองถึงห้า ปีหลังพ้นโทษ
แค่นั้นเองเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าเทียบกับประเทศอื่น อย่างอังกฤษ อัตราการกระทำผิดซ้ำเฉลี่ยสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน หนึ่ง ปีเลยนะ สหรัฐอเมริกาก็สูงมาก บางช่วงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ว้าว ต่างกันเยอะมากเลยค่ะ แต่อืมมายังไม่เข้าใจว่าทำไมการให้นักโทษอยู่สบาย ถึงทำให้เขาไม่กลับมาทำผิดซ้ำ
พี่คิดว่าเออมันเกี่ยวกับปรัชญาพื้นฐานของเขานะ นอร์เวย์เขามองว่าการสูญเสียอิสรภาพคือการลงโทษที่เพียงพอแล้ว เวลาที่เหลือควรใช้ไปกับการฟื้นฟูความเป็นมนุษย์
อ๋อ ใหม่เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะเน้นการลงโทษ เขาเน้นการเอ่อฟื้นฟูใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พี่ชอบคำพูดของผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่เรือนจำแบสทอยมาก เขาชื่ออานควานวิกนิวเซน เขาบอกว่าการลงโทษก็คือการที่คุณต้องเสียอิสรภาพ ถ้าเราปฏิบัติต่อผู้คนในตอนที่อยู่ในคุกเยี่ยงสัตว์ พวกเขาก็จะประพฤติตนอย่างสัตว์
อืม มันก็จริงนะคะ ไมค์เคยอ่านงานวิจัยทางจิตวิทยา เออเกี่ยวกับ self-fulfilling prophecy อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือถ้าเราปฏิบัติกับใครแบบไหน เขาก็จะกลายเป็นแบบนั้นจริง
ใช่เลยครับ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เรือนจำเฮาเดนซึ่งเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงของนอร์เวย์ เขาใช้แนวคิดที่เรียกว่า Dynamic Security หรืออาการรักษาความปลอดภัยแบบมีพลวัต
ๆ Dynamic Security เหรอคะ มันคืออะไรคะพี่ชัย
คือผู้คุมไม่ได้แค่คอยคุมนักโทษ แต่ทำกิจกรรมร่วมกันด้วย เล่นกีฬาด้วยกัน ทานข้าวด้วยกัน เขาเป็นทั้งโค้ชผู้ให้คำปรึกษา และเอ่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้เดินตาม
น่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่ามันเหมือนการสร้างความสัมพันธ์แบบอืม therapeutic relationship ในการบำบัดเลยนะคะ แต่พี่ชัยไม่สงสัยว่าผู้คุมเขาไม่กลัวอันตรายหรอค่ะ
พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันตอนแรก แต่ที่น่าแปลกคือ เรือนจำเฮาเดนมีผู้คุมหญิงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ในเรือนจำชาย
จริงเหรอคะ
จริงครับ แล้วผู้คุมหญิงคนหนึ่งบอกว่าเอ่อเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีผู้หญิงอยู่ด้วยในสังคมทุกรูปแบบ นักโทษชายที่นี่จะต้องปรับตัวยอมรับความจริงในเรื่องนี้ให้ได้
อ๋อ มันเหมือนสร้างภาวะปกติ normalcy ให้กับนักโทษใช่ไหมคะ เพราะพอออกไปข้างนอก เขาก็ต้องเจอทั้งผู้ชายผู้หญิงอยู่แล้ว
ถูกต้องเลยครับ แล้วรู้ไหมน้องมาย นักโทษที่นั่นมีตารางชีวิตประจำวันเหมือนคนทั่วไป ตื่นเช้าไปทำงาน มีการฝึกอาชีพเอ่อช่างยนต์ทำอาหาร งานไม้ก่อสร้าง แม้กระทั่งออกแบบกราฟิก
ว้าว ไม่นึกถึงเพื่อนคนหนึ่งเลย เขาเคยเล่าให้ฟังว่า อืม พี่ชายเขาเคยติดคุกมาก่อน พอออกมาแล้วไม่มีทักษะอะไรเลย หางานทำไม่ได้ สุดท้ายก็ เออ กลับไปทำผิดอีก
นั่นแหละครับ ปัญหาของระบบที่เน้นแค่การขังเพื่อลงโทษพอปล่อยออกมา คนก็ไม่พร้อมที่จะกลับเข้าสังคม พี่ชอบที่นอร์เวย์เขาบอกว่า เป้าหมายคือ ปล่อยตัวเพื่อนบ้านที่ดีกลับคืนไปให้ชุมชน ไม่ใช่ปล่อยเอ่อสัตว์ร้ายออกมา
หมายว่ามันเกี่ยวกับ neuroplasticity ด้วยนะคะพี่ชัย สมองเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่เคยอ่านบทความวิจัยที่บอกว่า อืม สมองของคนที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี อาจสร้างภาพชีวิตที่ไร้ทางเลือก
อืม น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ แต่เมื่อได้รับโอกาสและประสบการณ์เชิงบวก สมองสามารถเออ rewrite เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองได้ มีคนเคยบอกว่า ยาที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีที่สุด อาจจะเป็นโอกาสก็ได้
โอ้ พี่ชอบมากเลย ยาที่ดีที่สุด แต่น้องไมค์พี่คิดว่าคงมีคนสงสัยว่า ถ้าระบบนี้ดีจริง ทำไมประเทศอื่นไม่ทำบ้าง
ใช่ค่ะ มายก็สงสัยเหมือนกัน อืม คงมีปัจจัยอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
มีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยเรื่องเงิน รู้ไหมว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลนักโทษที่เฮาเดนเกือบ สี่ ล้านบาทต่อคนต่อปี
โห เยอะมากเลยค่ะ สี่ล้านบาท
ใช่ครับ เทียบกับอังกฤษที่คุกความมั่นคงสูงสุด ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดสาม ล้านบาทต่อคนต่อปี แล้วนอร์เวย์เขารวยนะ มี จี ดี พี ต่อหัวสูง มีรายได้จากน้ำมันมหาศาล
อ๋อ แล้วถ้าประเทศที่ไม่รวยล่ะคะ อย่างประเทศในละตินอเมริกา หรือเอ่อประเทศไทยเรา
นั่นแหละครับ ปัญหาใหญ่ ประเทศที่มีทรัพยากรจำกัด แถมยังมีปัญหาการทุจริต เงินอาจไม่ถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่า พี่เคยอ่านว่าระบบราชทัณฑ์ไทยมีปัญหางบประมาณมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีปัญหาคดีล้นศาลคนล้นคุกด้วย มายเคยไปดูงานที่เรือนจำแห่งหนึ่งตอนเรียนปริญญาโท อืม แออัดมากเลยค่ะ ไม่มีที่ว่างให้ทำกิจกรรมฟื้นฟูอะไรเลย
แล้วยังมีเรื่องค่านิยมสังคมด้วยนะครับ นอร์เวย์เขามีความไว้วางใจในสังคมสูง ระดับการศึกษาสูงเอ่อให้คุณค่ากับส่วนรวมมากกว่าปัจเจกนิยม คนยอมเสียภาษีสูง เพื่อสนับสนุนระบบรัฐสวัสดิการ
อืม ต่างจากบ้านเราที่หลายคนยังเชื่อว่าคุกต้องน่ากลัว ต้องลงโทษให้หนักถึงจะไม่กล้าทำผิดอีก
ใช่ครับ มันเป็นความคิดที่ฝังรากลึก พี่เคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าคุกสบาย ใครๆก็อยากไปอยู่ แต่เอ่อพี่คิดว่าเขาลืมไปว่าการสูญเสียอิสรภาพมันทรมานแค่ไหน
จริงค่ะ มายนึกถึงช่วงโควิดที่ต้องล็อกดาวน์อยู่บ้าน แค่ไม่กี่เดือนก็รู้สึกอึดอัดมากแล้ว นึกไม่ออกเลยว่าถ้าต้องอยู่ในที่จำกัดเป็นปีๆ จะเป็นยังไง
แล้วรู้ไหมน้องมายที่น่าสนใจคือบางประเทศเริ่มมีแนวคิดใหม่ๆ แล้วนะ อย่างสถานีคุมขังนอกเรือนจำหรือ Alternative Prison Facilities
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะ
มีหลายแบบเลย อย่างเรือนจำเปิดแบบบาสตอยก็มีในเนเธอร์แลนด์ ฟินแลนด์ด้วย อเมริกามีบ้านกึ่งวิถี ญี่ปุ่นมีบ้านฟื้นฟูชุมชนเอ่อออสเตรเลียมี Community Corrections
น่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่ามันเหมือนกันอืมจำแนกประเภทนักโทษด้วยใช่ไหมคะ คนที่ทำผิดเพราะชั่ววูบกับอาชญากรอาชีพคงต้องดูแลต่างกัน
ถูกต้องครับ แล้วที่สำคัญคือครอบครัวก็มีส่วนสำคัญด้วย นอร์เวย์เขาให้ครอบครัวเข้าเยี่ยมแบบใกล้ชิด มีบ้านพักพิเศษให้พักค้างแรมได้ เพื่อให้นักโทษได้สัมผัสชีวิตแบบพ่อแม่ลูกเหมือนคนอื่นๆ อีกครั้ง
อืม มันเกี่ยวกับ attachment theory ด้วยนะคะ การรักษาความผูกพันกับคนที่รัก มันช่วยให้คนมีแรงจูงใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
น้องไมค์พูดถูก พี่เคยเห็นคนที่เอ่อพอมีลูกแล้วเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้ เพราะอยากเป็นพ่อที่ดี แรงผลักดันจากความรักมันทรงพลังมาก
ใช่ค่ะ หมายคิดว่า อืม ในท้ายที่สุดแล้ว มันก็กลับมาที่การมองคนว่าเป็นมนุษย์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่สัตว์ร้ายที่ต้องขังไว้
พี่ชอบที่น้องไมค์พูดนะ พี่คิดว่าแม้เราจะไม่สามารถเปลี่ยนระบบทั้งหมดได้ในทันที แต่เราเริ่มจากเอ่อไม่ตัดสินคนอื่น เห็นเขาใหม่ ให้โอกาส มันก็สร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับบุคคลได้
จริงค่ะพี่ชัย มายนึกถึงคำว่า restorative justice เลย แทนที่จะมุ่งแก้แค้น เรามุ่งเยียวยา ฟื้นฟู ทั้งผู้กระทำผิด ผู้เสียหายและสังคม
อืม แล้วน้องมายรู้ไหม ประเทศไทยเรามีนักโทษมากเป็นอันดับที่ หก ของโลก อันดับที่ สาม ในเอเชีย รองจากจีนกับอินเดีย
มากขนาดนั้นเลยเหรอคะ มายมายไม่รู้มาก่อนเลย
ใช่ครับ มันทำให้พี่คิดว่าเราน่าจะต้องทบทวนระบบของเราใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องสภาพคุก แต่เอ่อทั้งระบบยุติธรรม การป้องกันอาชญากรรม การฟื้นฟู
ใช่ค่ะ หมายคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ต้องมองหลายมิติ อืมไม่ใช่แค่ลอกเลียนแบบประเทศอื่นมาใช้เฉยๆ แต่ต้องปรับให้เข้ากับบริบทของเรา
ถูกต้องครับ แต่พี่คิดว่าสิ่งที่เราทำได้ในระดับบุคคลคือ เปลี่ยนมุมมองของตัวเอง ลดการตีตราเอ่อสติกมาที่มีต่อคนที่เคยทำผิด ให้โอกาสเขากลับมาเริ่มต้นใหม่
ใช่ค่ะ มายเคยอ่านว่าการที่สังคมไม่ยอมรับทำให้คนที่พ้นโทษมาแล้ว หางานไม่ได้ ไม่มีที่ยืนในสังคม สุดท้ายก็เอ่อกลับไปสู่วงจรเดิม
นั่นแหละครับ Vicious Cycle วงจรอุบาท พี่หวังว่าวันหนึ่งสังคมเราจะเปิดใจมากขึ้น ให้โอกาสคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลง
มายก็หวังแบบนั้นเหมือนกันค่ะ อืม พี่ชัย มายคิดว่าเรื่องนี้มันให้บทเรียนกับเรามากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องระบบราชทัณฑ์แต่เอ่อเรื่องการมองคน การให้อภัย การให้โอกาส
ใช่เลยครับ มันเตือนเราว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าได้รับการสนับสนุนที่ถูกต้อง ได้รับเอ่อยาที่ชื่อว่าโอกาสอย่างที่น้องมายพูด
ค่ะ แล้วมายก็คิดว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับพฤติกรรมที่ผิด แต่เรายอมรับว่าคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ อืม แยกแยะระหว่างการ
ถูกต้องครับ Hate the sin not the sinner เกลียดที่บาปไม่ใช่คนบาป พี่คิดว่านี่คือหัวใจของการฟื้นฟูเลย
ค่ะ วันนี้เราคุยกันเยอะเลยนะคะพี่ชัย ไม่รู้สึกว่าได้มุมมองใหม่ๆเยอะมาก อืม หวังว่าผู้ฟังทุกคนจะได้ไอเดียไปคิดต่อนะคะ
ครับ พี่ก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราคิดถึงการเอ่อสร้างสังคมที่มีความเมตตามากขึ้น ให้โอกาสมากขึ้น เพราะในท้ายที่สุดเราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเดียวกัน
ใช่ค่ะ ถ้าเราต้องการสังคมที่ปลอดภัย มีความสุข เราต้องช่วยกันดูแลทุกคน รวมถึงคนที่เคยทำผิดด้วยอืมให้เขามีโอกาสกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี
ถูกต้องเลยครับน้องไมค์แล้วที่สำคัญคือเราไม่ต้องรอให้ระบบใหญ่เปลี่ยน เราเริ่มจากตัวเองได้ เริ่มจากเอ่อการไม่ตัดสินคนจากอดีต ให้โอกาสคนรอบข้าง
ค่ะ มายคิดว่านี่คือวิตามินใจที่แท้จริงเลย การให้กำลังใจ ให้โอกาส ให้ความหวัง อืม มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ก็ได้
ครับ ขอบคุณน้องไมค์มากนะครับ ที่ช่วยทำให้พี่ได้คิดเรื่องนี้ลึกขึ้น และขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่อยู่กับเราตลอดรายการ
ขอบคุณพี่ชัยค่ะที่มาแชร์มุมมองดีๆ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการวิตามินใจอืมหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้วิตามินใจไปบำรุงจิตใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
ถ้าชอบเนื้อหารู้สึกว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ และกดแชร์ช่องวิตามินใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ